รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านครับดวงรายสัปดาห์ของท่านในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่17สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่23สิงหาคม ดาว3ดวงนะครับโคจรไปอยู่ในภพวินาศของชาวลัคนาราศีกันนับตั้งแต่ดาวอาทิตย์นะครับซึ่งไปอยู่ในภพวินาศแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวจันทร์นะครับซึ่งเป็นดาวจรที่โคจรมาในช่วงประมาณวันที่ 19-20 ก็โคจรอยู่ในภพวินาศจริงๆดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในภพวินาศแล้วก็ดาวพุธนะครับดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีกันเองซึ่งก็โคจรอยู่ในภพวินาศแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ จะมีดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่ส่งผลชะตาอย่างชัดเจนนะครับส่งผลมาพักหนึ่งแล้วนั่นคือดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในภพพันธุภพที่4ได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยค แล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ ชาวลัคนาราศีกันในช่วงวันจันทร์อังคารพุธนั้นคุณไม่ค่อย happy นักมีความรู้สึกหม่นๆไม่ค่อยสบายใจทุกข์ใจหรือเก็บเรื่องทุกข์ใจไว้อยู่หลายหลายเรื่อง วันอังคารที่18เป็นวันที่คุณไม่ happy เลยมีความรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็มีความรู้สึกเก็บกดในสภาวะอารมณ์บางอย่าง พอถึงวันพุธที่19ให้ระวังเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ ใครมาขอหยิบขอยืมมาอะไรก็แล้วแต่เลี่ยงได้ให้เลี่ยงเพราะว่าเป็นอะไรที่ทำให้คุณเองนั้นทุกข์ใจไม่สบายใจ นี่ยังรวมความไปถึงสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกันรู้สึกว่าตัวเราเองนั้นบางทีแล้วเราไปเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นนั้นมันนำเรื่องจุกจิกใจเรื่องทุกข์ใจมาให้กับเราสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงอย่าต้องไปเป็นศิรานีศิลานวยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นมากนะครับเพราะมันจะนำเรื่องทุกข์ใจมาให้ตัวคุณเองด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับอีกวันหนึ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือในช่วงวันศุกร์วันศุกร์เป็นวันที่แซดไม่ happy เลยทุกข์ใจหม่นใจ นะครับอย่าไปตัดสินใจทำอะไรใน3วันนี้ก็คือในวันอังคารที่18พุธที่19และวันศุกร์ที่21 3วันนี้ควรจะต้องเลี่ยงเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่ามันดีสลับไม่ดีนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงอยู่น่าจะเป็นจากความรู้สึกของตัวคุณเองที่ดาวเจ้าตัวคุณเองนั้นไปอยู่ในเรือนวินาศทำให้มันมีความอ่อนไหวเกินเหตุทำให้ชอบคิดอะไรไปเรื่องลบทำให้คุณนั้นไม่ค่อยสบายใจ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้วันไหนที่ดีในเรื่องความรักนะครับก็ พยายามให้มันเขาเรียกว่าสะสมความรู้สึกสบายใจเอาไว้พอวันไหนมันหม่นๆก็อย่าไปคิดอะไรแม่งมากไปปล่อยวางๆไปครับเดี๋ยวแม่งก็ผ่านไปนะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่อารมณ์ความรักขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแทบจะตลอดทั้งสัปดาห์ความรักของตัวคุณเองสำหรับคนที่มีแฟนอยู่ก็เดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องเดี๋ยวก็คุยกันไม่รู้เรื่องส่วนคนที่ยังโสดนั้นสัปดาห์หน้านี้อย่าเพิ่งไปชอบใครเลยครับแม่งจะปวดหัวทำให้คุณนั้นไม่ happy ทำให้คุณนั้นหม่นๆรอสัปดาห์ถัดไปหรือเดือนถัดไปดีกว่าผมว่าจะ happy กว่านี้ขอให้ชาวกันย์ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล